ทำปอดยังไงอะคะลุง
วัคซีนปอดเนี่ย
วัคซีนปอดอะ
หมายถึงว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนปอดเหรอคะ
อันนี้ไม่ต้องทำเลย
ไม่ได้ทำ
เพราะว่าสมบูรณ์มาก
ลองดูลองว่ามัน
ลองได้ครับของเรานี่กล้าท้า
แล้วก็ไอ้ชุดนนทำหมดยูวาก็ทำปอดก็ทำไม่มีทำว่ายูวาอย่างเดียว
อันนี้ทำอธิบายอย่างเดียว
ปกติแล้วนี่ต้องทำวัคซีนปอดด้วยใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ทำ ใช่ไหมคะลุง
ลดจากการค่า
ถ้าวัคซีนปอดมันก็ตัวละ30 บาท
ตัวละ30
คอกนี้ประมาณ300 กว่าบาท
ก็มากเลย
ต้นทุนก็ลดลงไป
แต่ อาหารกินรู้สึกว่าหมดไว
อร่อยอร่อย
มันก็จะจับได้ไวไงคะ
ได้ไว
รู้สึกว่าอาหารเนี่ยจะ แวบแวบแวบ
กินอาหารได้เยอะ
แต่เขาก็จะโตวันโตคืน
เข้ามาเห็นเร็วอ่ะ
ปั่นปลือมั้ง
มันกินข้าวดี
กินข้าวดี
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
ค่ะ จับเล่นกันตลอดเลย
แข็งแรงนะ
ค่ะแข็งแรงกินข้าวดี
มาเร็วมานี่มา
เดี๋ยวคุณนี่นะดูใจลงไปเตาได้แต่ไม่ข้าวกินข้าวดี
มา
ได้มาเก๋ๆได้มา
มาตู้ตั้มมานี่มาลงมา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 
ลอยไปเลย
อย่าหล่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บน้องนะ
นี่แต่ผมว่ายิกผมว่าทักปักยิกตันนี่มันอ้างกันแต่ไหนนี่อ้างกับพวกนี้แต่ไหน
ห่างกัน2 เดือน
ห่างกัน2 เดือนนะ
ห่าง2 เดือนอันนี้ได้2 เดือนในลูกเกาโขก
อ๋อ
ขี้ไม่เหม็น
เจ้าแต่หนังจะเกลี้ยงเลยเจ้า
หนังหมูเนี่ยเกลี้ยงเลยเหรอ
เจ้าเจ้า
ผิวสวย
ผิวสวยเจ้า
หมูอารมณ์ดีอ่ะ
อารมณ์ดีเจ้า
กินข้าวได้ดีแล้วเราใช้ทั้งหมดตั้งแต่หมูอายุเท่าไหร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะหมูอ่ะ
อายุได้กำลังจะได้2 เดือนเจ้า
2 เดือนเนาะ
อายุ2 เดือน
แล้วก็กี่เล้าอ่ะที่เราใช้อ่ะหรือใช้ทั้งหมดเลย
ที่ให้กินนี่กี่เล้า
ที่ให้กินอ่ะ
กี่เล้า
เฮ้ยแต่นี่เนาะจีปอกับแม่จะบ่ได้เฮ้ยเจ้า
ให้แต่ลูกมัน
เจ้า
เล้านี้ด้วย
เล้านี้ก็ให้
เล้านี้ก็ให้เนาะ
แม่มันยังต้องอยู่เจ้ากลัวมันเกิดบ่ได้กลัวเกิดอย่างนี้ไงเจ้า
ลูกมันจะโต
เจ้า ลูกมันจะ
กลัวลูกมันโต
กลัวลูกโตเกิน
แล้ว เมื่อก่อนที่เราไม่ให้มันเป็นไงแตกต่างยังไงที่เราให้มัน
บ่ได้ให้กับขี้มันเหม็นเจ้า
ขี้เหม็น
เจ้า
ขี้จะเหม็นกว่านี้
ขี้จะเหม็นกว่านี้
เราผิวพรรณมันจะเป็นแบบนี้ไหม
เป็นเกล็ดเป็นเกลื่อนเจ้าเฮาบ่ได้ให้ก็เป็นเกลื่อนเจ้า
ผิวพรรณไม่สวย
ครับ โดนยุงคบอย่างพ่อก็เป็น
เป็นจุ่มเจ้า
เป็นตุ่มเป็นอย่างเยอะ
เจ้า
แต่ว่าตั้งแต่กินโพลิเมอร์ผสมน้ำเข้าไปนี่ก็
บ่มีเลยเจ้า
เล็กน้อยแล้วก็รู้สึกว่าผิว
แมลงวันก็นั่งเจ้าตอนนั้นนะ
แมลงวัน
เดี๋ยวนี้ถ้าบ่มีเจ้า
ครับ
กินเนี่ยแล้วถ้ามันเหม็นแล้วก็
แมลงวันก็ไม่ค่อยมีกวน
ไม่มีแมลงวันมากวน
กิน
ปกติแล้วพี่สมเนี่ยเลี้ยงหมูนะกี่เดือนถึงจะจับขายได้
4 เดือนเจ้า
4 เดือน อันนี้หมู
2
2 เดือน
เจ้า
ถ้าเป็นใหญ่ลักษณะขนาดนี้คิดว่าประมาณสักกี่เดือนน่าจะจับขายได้ละ
4 เดือนแต่ก่อนแต่บ่ถึง
ไม่ถึง100 โล
บ่ถึง2 เดือนมันจะตัวน้อยเจ้า
อ๋อ
แต่อันนี้2 เดือนตัวมันใหญ่กว่า
รู้สึกใหญ่กว่าทุกชุดที่เลี้ยงมา
ใหญ่เจ้า เจ้า
อ๋ออารมณ์ดี
มันบ่ฮ้องบ่หยังเจ้า
ไม่ร้องรบกวน
บ่ฮ้องรบกวน
ก็คืออย่างนี้ก็นอนกินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนก็หลับเลยเจ้า
ครับบอกกัดกันบอกทะเลาะกันบอกพบกัน
บ่พบกันบ่ทะเลาะกันเจ้า
ไม่กัดเล้าก็ไม่กัดคอก
เจ้า
คือถ้าขี้หมูเหม็นหมายความว่าเราจะคุยยืนคุยกันอย่างนี้ไม่ได้เลย
บ่ได้เจ้า
มันจะเหม็น
แต่ก่อนนี่แมงแมลงวันนี่นักเจ้า
โอ้
แมลงวันก็เยอะ
วันนี้ได้3 วันแล้วนะเจ้าจังยังบ่ได้ฮื้อเจ้ายังบ่เหม็นเจ้า
เหรอขี้ไม่เหม็นก็ยังไม่ให้
เจ้า
ต่างไหมคะ จากที่เคยเลี้ยงมากับตอนเนี้ย
ไอ้ชุดนี้มันจะโตไวไอ้ที่ได้ตามหลักเลยเลี้ยงมาเดือนก็กว่ายังไม่ขนาดยังไม่ถึงนี่
คือมันเห็นผลกับมันเห็นกับตาเราเลยใช่ไหม
นี่เนี่ยนี่ไอ้ชุดนี้ก็โตไวมันโตไวหมดเนี่ย
พอมันเจอสิ่งที่มันแปลกหูแปลกตาเลย คือปกตินะ
มาเห็นแล้วมันแปลกว่าตัวเนี่ยมันเป็นหมูแกนไง
โอ้โตได้ใช่ไหม
ตัวนี้ใช่ไหมคะ เป็นหมูแกน
นั่นไงตัวผู้นะ
อ๋อ
เป็นหมูเล็ก
อ๋อ
หมูแกนทีนี้มันมากินแล้วมันจะโตขึ้นไหมมันก็จะโตอ่ะตัวนู้น
อ่า
มันไม่เท่านี้
อ๋อ นี่มันโตไวกว่าในรุ่นเดียวกันใช่ไหม
แต่เราต้องมันต้องสังเกตดูหมูว่าในภาย1 เดือนเนี่ยจะโตขนาดไหน2 เดือนจะโตขนาดไหน
ค่ะ
แต่อันนี้ได้เดือนยังไงที่มากินเนี่ย
กินก็ได้เดือนแล้ว
ได้เดือนแล้ว
ได้เดือนแล้วก็โตมันโตแล้วเนี่ยมัน
แต่
แต่ตามหลักมันยังจะไม่ถึง30 โลทีนี้มันจะได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
โอ้ สุดยอดเลยเนาะเริ่ม
ที่เลี้ยงมาเคยเลี้ยงมามันก็ประมาณ2 เดือนนี่มันจะได้ประมาณเกือบ2 เดือนนะมันจะได้ไม่ถึงประมาณ30 โล
ครับ
ทีนี้มันเดือนก็ 10 วันได้มั้งเนี่ยมันก็โตมัน30 โลกว่าเลย